สวัสดีค่ะ อุปกรณ์การตรวจโควิดมีอะไรบ้าง และวิธีตรวจโควิดต้องทำอย่างไร วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตรวจโควิดนะคะ พร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในซองนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ในซองนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องใช้ในการตรวจโควิด ก็คืออันดับแรกจะมีคู่มือนะคะ เป็นคู่มือว่าขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยต้องทำอย่างไร แล้วก็จะเป็นซองใส่หลังจากที่เราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องส่งไปรษณีย์นะคะ ไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ ในนี้จะมีทั้งชื่อเราแล้วก็มีเป็นแถบรหัสบาร์โค้ดนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราได้มีการตรวจโควิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก้านสำลีนะคะ ก้านสำลีนี้จะใช้เพื่อที่จะหาเชื้อซึ่งแหย่เข้าไปในลำคอของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ก้านเดียวกันเนี้ยค่ะ เนี่ยก็จะมีเป็นสำลีเนี่ยแหย่เข้าไปในโพรงจมูกของเราด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นนะคะก็จะมีก็คือ เป็นของเหลวอะค่ะที่อยู่ในขวดภาชนะนี้นะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกเพื่อที่จะใช้เอาของเหลวตัวนี้ใส่เข้าไปในถุง แล้วก็จะมี security seal นะคะ เพื่อใช้ในการปิด ตัวแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษอันนี้นะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นสำลีเพื่อที่จะห่อหุ้มกับขวดของเหลวอันนี้เพื่อไม่ให้แตกนะคะ แต่นี้ขั้นตอนการตรวจโควิดเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราจะใช้ก้านสำลีอันนี้แหย่เข้าไปในลำคอของเรานะคะ โดยใช้ ไม้สำลีเนี่ยนะคะตวัดไปตวัดมาประมาณ 5-10 ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงก้านออกแล้วแหย่เข้าไปในโพรงจมูกของเราให้ลึกที่สุดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะก็ประมาณ 5-10 ครั้ง เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ดึงก้านสำลีนี้ออก แล้วก็เอาปลายที่เป็นสำลีเนี่ย ใส่เข้าไป ในขวดที่มีของเหลวอยู่ แล้วก็หักก้านออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ฝาสีม่วงเนี่ยนะคะ ตอนแรกเราเปิดออกปุ๊บแล้วก็ปิดเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เอา อุปกรณ์ที่เป็นแผ่นสำลีเนี่ยห่อหุ้มตัวขวดนี้ไว้นะคะ เพื่อกันกระแทกไม่ให้แตก แล้วก็ใส่เข้าไปในซองบรรจุภัณฑ์ที่เขาเตรียมมาไว้ให้นะคะ เมื่อใส่ซองเสร็จแล้วก็ พับถุงนะคะ พับกล่องผู้ผิด พับกล่องกระดาษอันนี้นะคะ แล้วก็ซีลปิดปากกล่อง แล้วก็ไปส่งไปรษณีย์ค่ะ เมื่อมีการพับกล่องเสร็จแล้วเนี่ย ลักษณะหลังจากที่แพ็คเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะมีชื่อเรา ด้านหลังก็จะเป็นขั้นตอนแนะนำเราก็จะส่งกล่องนี้ไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ตามที่อยู่นะคะ หลังจากนั้นประมาณสัก2 วัน 1-2 วันเนี่ยก็จะมีอีเมลแจ้งมาว่าผลตรวจโควิดของเรามีผลเป็นบวกหรือเป็นลบ ขั้นตอนง่ายๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในการที่หาตรวจหาเชื้อโควิดที่บ้านเรา ต้องขอขอบคุณมากนะคะในการรับชมขอบคุณค่ะ